ครับ สวัสดีครับ ทอมมี่ ธนบัตรไกเออร์ครับผม วันนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับผมเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ มาสอนกันตั้งแต่ basic จับมือทำในการควบคุมกล้องตั้งแต่ศูนย์เลยครับทำไมต้องมาเรียนด้วยเหรอหนึ่งเลยครับ เราซื้อกล้องไปแพงแล้วถ้าใช้ไม่เป็นก็เสียดายแย่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมถ้าหากเราสามารถที่จะควบคุมกล้องได้อย่างถูกต้องกล้องก็ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการถ่ายทอดเรื่องราวของเราออกมาได้นั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเราจะต้องควบคุมกล้องให้ได้ก่อน แล้วก็มันจะทำตามคำสั่งเราได้มากขึ้นครับก็สำหรับในคอร์ส basic นี้นะครับผมอันดับแรกเลยคือเราต้องทำให้ทุกคนได้รู้จักอุปกรณ์ที่มีอยู่ก่อนนั่นคือกล้องของคุณเองว่ากล้องของคุณเป็นกล้องลักษณะไหนซีรีส์อะไรใช้กับเลนส์แบบไหนได้บ้าง 2 ก็คือเรื่องของการที่รู้จักกับ exposure triangle นั่นคือการควบคุม shutter speed f stop ISO ให้ได้ ผมก็ทำการหลอกล่อถามวนไปวนมา <laughs> ให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ามันมีผลสัมพันธ์กันอย่างไร ต่อมาก็เป็นเรื่องของ white balance ครับผมว่า white balance มีความสำคัญนอกเหนือจากในเรื่องของสีแล้วมันสำคัญอะไรได้อีกบ้างนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการวาง composition เบื้องต้น แล้วก็จับมือทำกับ Q&A ปัญหาต่างๆ ที่ทุกคนพบเจอในการทำงานของตัวเองครับ แล้วก็ยังไงนะฮะทาง BIG Camera กับผมเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องกันเรื่อยๆในทุกๆเดือนครับ กับ Basic Camera นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า feedback ดีนะครับผมก็อาจจะมีเรื่องของคอร์สวิดีโอมีอะไรต่างๆ เพิ่มมากขึ้นยังไงก็ฝากติดตามทาง BIG Camera ด้วยนะครับ
วิทยากรก็ให้ความรู้ดีมากเลยค่ะ ปูพื้นฐานตั้งแต่ต้นเลยสำหรับคนที่ไม่เป็นจริงๆเนาะแบบไม่ได้จับกล้องมานานก็บางทีมันก็งงๆลืมๆว่าจะ F เท่าไหร่ ISO เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือสามารถปรับแล้วเอาไปสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะทำไมเราต้องมาเรียนหรอ เพราะว่าฟังก์ชันกล้องอะค่ะเขามีลูกเล่นค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีแค่โหมด auto อย่างเดียวอะถ้าเกิดว่าเราใช้โหมดอื่นเป็นนะคะเราจะทำให้รูปเราออกมาสวยมากขึ้นฝากอะไรถึงคนที่อยากมาเรียนไม่ต้องเขินค่ะ หาเวลามาเรียนก็พอค่ะ แล้วจะสนุกกับการถ่ายรูปมากขึ้นค่ะเวิร์กช็อปดีๆอย่างนี้ที่นี่ที่เดียว BIG Camera ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทอมมี่นะคะ ก็เข้าใจมาก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่พื้นฐานเลย แล้วก็ทำให้เรารู้จักกล้องนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ พอเรามาเรียนนะคะ เราก็จะได้รู้หลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆ ที่เราแทบจะไม่รู้จักเลย ไม่งั้นเราก็อาจจะใช้แค่ auto อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาได้เลยค่ะที่ BIG Camera นะคะจัดเวิร์กช็อปฟรี ๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีที่ไหนเลยค่ะ มาได้เลยนะคะ
วันนี้ก็มาเรียนรู้นะครับวิธีการใช้งานกล้องถ่ายรูปนะครับแบบ beginner เลยนะครับจากคนที่ไม่เป็นให้เป็นขึ้นมา แล้วก็โหมดฟังก์ชันต่างๆกันานะเรารู้สึกว่ากล้องตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าในสิ่งที่เรารู้ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้กับมันเราจะถ่ายภาพออกมาได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับเพราะว่ากล้องสิ่งมันก็เป็นเหมือนทรัพย์สิน ซึ่งเราลงทุนกับมันแล้ว เราก็อยากได้สิ่งนั้นกลับมาในสิ่งที่ดีที่สุดนะนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังเอาไว้นะฮะครับผมก็อยากจะฝากทุกคนนะฮะนั่นคือใครก็ตามนะฮะที่ได้มีโอกาสได้มีการซื้อกล้องแล้วนะครับ อยากจะให้ตัวเองนั้นเป็นมากขึ้นนะครับ ไม่ได้อยากแค่ถ่ายรูปออกมาเฉยๆแล้วไม่มีชีวิตชีวา แต่อยากให้รูปนั้นมีชีวิตชีวาแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับได้มีโอกาสเข้ามาเรียนนะฮะกับที่นี่นะครับ ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ซึ่งเหมาะสมมากๆ และรับรองว่าทุกคนสนุกมากใช้เวลาไม่นานเลย